สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน ไอ จี นะครับบนมือถือผมจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับว่าเราเคยไปเม้นไว้ที่ไหนบ้างหรือโพสต์ไหนบ้างนะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ ไอ จี ของเพื่อนๆก่อนนะครับจากนั้นให้กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับที่ตรงลูกศรชี้ แล้วก็กดไปที่เมนูขีดๆๆสามอันตรงนี้ได้เลยครับผม แล้วก็กดไปที่กิจกรรมของคุณนะครับสำหรับใครเป็นภาษาอื่นก็สังเกตรูปไอคอนรูปนาฬิกา แล้วก็กดไปที่การโต้ตอบนะครับที่เป็นรูปไอคอนรูปลูกศรชี้ไปชี้มาตรงนี้ จากนั้นก็กดไปที่เมนูความคิดเห็นนะครับหรือเมนูแรกที่เป็นรูปคอมเมนต์นะครับผม และในหน้านี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเราได้ไปคอมเมนต์ไว้ที่โพสต์ไหนบ้างแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่โพสต์นั้นได้เลยโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ